ครับผมพี่น้องเกษตรกรครับวันนี้นะครับเราอยู่กันที่นาบัวนะครับที่อำเภอพรหมบุรีจังหวัดสิงห์บุรีนะครับนะมาคิดถึงสิงห์บุรีต้องคิดถึงนาบัวผืนนี้นี่เองนะครับนะสำหรับนาบัวผืนนี้นะครับเป็นของคุณลุงสวีกที่ให้เราได้ชมภาพกันมานานแล้วนะครับนะไม่ว่าจะเป็นนะครับรูปที่ส่งเข้าไปในรายการโทรเข้าไปพูดคุยในรายการนะครับพี่น้องเกษตรกรหลายท่านอาจเคยเห็นแล้วนะครับวันนี้นะครับพามาดูของจริงเลยนะครับสำหรับนาบัวที่นี่นะครับเราจะขายเป็นฝัก
เป็นฝักครับ
เราไม่ได้ขายเป็นดอกบูชาใช่ไหมฮะ
ครับเป็นฝัก
เป็นฝักเวลาขายเป็นฝักเนี่ยนะครับ การจะขายเป็นเม็ดบัวฝักเนี่ยเราจะดูอะไรเป็นองค์ประกอบครับก่อนจะขายที่ว่าคนเรามาซื้อเนี่ยเขาจะต้องดูอะไรบ้าง
อ๋อเขาจะบางคนก็ชอบอ่อน แล้วก็คัดเป็นบัวอ่อน
บัวอ่อน
แล้วก็ บัวกลางแล้วก็บัวแก่บางคนแก่คือเอาไปกินแก้เบาหวานความดัน บางคนเขานิยมกินแก้ เบาหวานนะ
นะ
คนเป็นเบาหวานก็มากเขาคุมเบาหวานได้
อ๋อ
เขาบอกอย่างนั้นนะ
ก็คือถ้าเม็ดบัวที่แก่แล้วเนี่ย
ครับ
ควบคุมเบาหวานได้นะครับนะส่วนถ้าบินุเนี่ยแก่แล้วก็ควบคุมเบาหวานได้เหมือนกันนะใครจะลองกินนะฮะ
ใช่
<laughs> นะ หยอกๆนะครับก็คือนะครับเม็ดบัวเขาจะแบ่งเป็นทั้งหมด3 แบบนะครับแต่แบบไหนที่คุณลุงว่าอร่อยสุด
อ่า จ้ะตามแบบ คือช่วงอ่อน
ช่วงอ่อนนะ
กับช่วงกลางๆเพราะว่าถ้าเด็กก็ต้องกินอ่อนเพราะว่าดีข้างในก็ขมแต่ตัวดีเนี่ยคือเป็นยา
ครับผม ก็คือนะครับเมื่อก่อนเนี่ยแปลงบัวแปลงนี้มีปัญหาใช่ไหมคุณลุง
ครับมีปัญหามัน
ก่อน หน้าที่ว่าโทรมาหาผมเนาะ
ไม่มีเม็ดมันไม่เต็ม ฝักหนึ่งมี3 เม็ด4 เม็ด2 เม็ดอย่างเงี้ย
อ๋อก็คือครั้งก่อนเนี่ยที่คุณลุงโทรหาผมครั้งแรกเลยจำได้เมื่อปีที่แล้วนะครับโทรมาหาผมนะแล้วว่า จะเอาไปใช้กับนาบัว
จ้ะ
ผมก็เข้าใจว่าบัวที่เอาไปบูชาพระ <laughs> นะตอนนั้นนะ
จ้ะจ้ะจ้ะ
ผมก็ได้นำมาให้ใช้แบบนี้นี่นะ
อ่ะ
แล้วคุณลุงก็เอามาใช้นะครับพอผมรู้ทีหลังว่าอ้าว เป็นนาบัวกินเม็ดไอ้กิน
มอกินเบกเป็น
เม็ดเหรอ <laughs> เม็ดบัวกินฝักครับ <laughs> ไม่ใช่เม็ดบัวไหว้พระนะครับนะแต่ว่าคุณลุงก็เอามาใช้แล้วคุณลุงเห็นผลยังไงเดี๋ยวพูดถึงปัญหาก่อนปัญหาก่อนหน้านั้นนะครับ
ปัญหาก่อนนั้นคือที่มันว่ามันไม่มีเม็ดนี่แหละ
ไม่มีเม็ดเลยนะครับ
ไม่มีเม็ดแล้วก็ มันไม่ค่อยงาม
ไม่งาม
มันไม่งามแล้วมันไม่มีเม็ดก็เลยแบบ ไงอ่ะ ก็ไม่รู้จะใช้ยาตัวไหนแล้ว
ผมใช้หมดแล้ว
ใช้มาทุกยี่ห้อทุกด้านแล้ว
นะ
บอกเดี๋ยวลองอีกสักอันหนึ่งดิ
เอาให้มันรู้ใบหมูจา
ได้แหละ
นะ
ก็เลยลอง
ลองมาปุ๊บ
พอลองแล้วก็ได้ผลนะ
เม็ดเต็มฝัก
ครับเนี่ยปีนี้อะ
นะ
ปีที่แล้วเก็บได้ สัก5,000ได้มั้ง ทั้งแปลงเนี่ย
5,000 ตัน
5,000 บาท ไม่ได้ค่าปุ๋ยค่ายาเลยครับ
นะแล้วปีนี้
ปีนี้ได้20,000 กว่า
20,000 กว่ายังไม่หมด
หมดแล้วครับ
หมดแล้วใช่ไหมฮะ
แต่
นะ
20,000 กว่าก็ยังก็พอใช้ได้
ก็ถือพอใช้ได้นะ
ยังพอใช้ได้ยังพอใช้ได้
ก็ถือว่าเพิ่มขึ้นมาก็
ใช่เพราะว่าอีกอย่างหนึ่งคือผมเก็บไม่ทัน
นะอ๋อคือ
เพราะว่าคือร่างกายตอนนี้มัน
ที่ เห็นที่มันเป็นฝักๆอยู่นี่คืออันนี้คือแก่เก็บไม่ทัน
แก่เก็บไม่ทันแล้วแต่ที่เห็นแล้วฝากอยู่แล้วมันแก่หมดแล้ว
ผมก็คิดว่า ยังเก็บไม่หมดอ๋อไม่ใช่เก็บไม่ทัน
เก็บไม่ทันปล่อยแล้ว แล้วรถย่ำทิ้งแล้วเดี๋ยวจะทำใหม่
นะครับเพราะฉะนั้นนะครับหลังจากรถย่ำทิ้งแล้วนะครับ
ทำใหม่ แล้ว
ผมจะแนะนำนะครับว่าคุณเสวกนะครับสำหรับตอนนี้คุณเสวกเห็นไหมครับว่าเรามีผลิตภัณฑ์สำหรับการฟื้นฟูดินโดยเฉพาะเข้ามาด้วยนะครับนะเพราะฉะนั้นนะครับตัวนี้แหละครับที่จะเอามาฟื้นฟูนะครับสำหรับคนที่ทำนาคนที่ทำนาบัว
ใช่
หรือคนที่ทำนากุ้งนาปลาอะไรอย่างเงี้ย คุณเสวกคุณเคยเห็นแล้วใช่ไหมฮะ
ตัวใหม่ใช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 ่
นะตัวนี้นะครับเขาจะ กำจัดนะครับพวก สิ่งเน่าเหม็นในข้างในดินออกไปนะพวกเป็นแก๊สเพราะว่าเวลาคุณลุงย่ำเนาะ
ใช่
ไอ้พวกเนี้ยเขาจะหมักอยู่ข้างล่างเพื่อเป็นปุ๋ยเพื่อรอวันเป็นปุ๋ยนะครับนะพอรอวันเป็นปุ๋ยเนี่ยระหว่างที่เขา ย่อยสลายเนี่ยบางทีดินในขนาดนั้นเป็นกรดนะครับเลยทำให้ดินเนี่ย เกิด เกิดอาการขึ้นนะครับและพวกเนี้ยก็ไปซ้ำเติมเขาก็ทำให้เขาออกกลิ่นเหม็นกลิ่นเน่านะเพราะฉะนั้นนะครับตัวฟื้นดินของเรานะครับก็จะสามารถเอามาฉีดพ่นได้นะครับนะฮะหรือจะเอาพื้นดินเนี่ยผสมกับนาลายพิบดินก็ได้นี่สำหรับคนเร่งด่วนนะฮะ
อะไรพี่ประเด็น
แต่ถ้าหากว่าคนที่ จะใช้ผลิตภัณฑ์แบบ นาลายพิบดินอย่างเดียวก็ได้นะครับโดยการเอานาลายพิบดินเนี่ยนะฮะฉีดพ่นทับไปเลยแล้วก็ไถปั่นไปเลยนะครับนะฮะสำหรับคนที่จะตากบ่อนะครับนะแต่ถ้าคนที่รีบนะครับผมก็แนะนำเป็นชุดฟื้นดินนะครับ สำหรับนะครับนาบัวเนี่ยคุณลุงสั่งชุดไหนไปใช้บ้างนะครับสำหรับตั้งแต่เริ่มปลูกจนถึงเก็บเกี่ยวเนี่ยนะครับมีตัวไหนบ้างครับคุณลุงใช้ยังไงแนะนำเป็นแนะนำให้พี่น้องเกษตรกรที่ดูทางบ้านหน่อย
เพราะนาบัวนี่นารายณ์พริกแผ่นดินผมมาเอา
มันไม่ทัน
ไม่ทัน
เพราะน้ำขึ้นแล้ว
ครับแต่มันขึ้นต้นแล้ว
น้ำขึ้นต้นแล้วนะครับ
ผมก็เลยใช้สูตรหนึ่งกับสูตรสอง
ตัว1 สูตร 2ฉีด
ฉีดเรื่อยไปก่อนพอเริ่ม เห็นว่าจะมีดอก
ครับผม
ถึงได้เอาใส่สูตรสาม ฉีดควบไปเลย1 2 3ไปเลย
ครับผม
ครับมันก็
1 2 3ควบไปเลยนะครับ
ควบไปเลยก็ยังได้ผลที่ว่าที่ ให้ดูในรูปที่ถ่ายไว้นะ
ครับ
ดอกบัวฝักดอกบัวเต็มไปหมดนะ
น่
อันน่ะเมื่อก่อนมันไม่เป็นอย่างนี้
เนี่ยผมมองไปมีแต่ฝักเต็มเลยอันนี้โอ้โหแต่เสียดายคุณลุงบอกว่าฝักแก่แต่ไม่เป็นไรครับเดี๋ยวผมจะลองชิมดูว่าฝักแก่ที่เขาว่าขมเนี่ยขมจริงหรือเปล่านะวันนี้นะครับมาถึงที่กินมันทุกสวนครับวันนี้นะครับกับบิ๊กนุลุยสวนกินถึงที่
มันก็แก่ ครับ
กินทุกที่กินทุกสวนไปครับคุณลุงลงไปดูบัวข้างล่างดีกว่านะครับอ่ะเดี๋ยวพาไปดูเพื่อนพี่น้องเกษตรกรนะครับไปดูบัวข้างล่างนะครับว่า นาบัวเขาทำกันยังไงนะครับน้ำลึกไหมนะครับบิ๊กนุลงไปจะจมหรือเปล่านะครับเดี๋ยวลงตามมาเลย
น้ำ อันนี้ไม่ลงน้ำเป็นที่โค
อันนี้ดอกบัวกำลังสวยเลยคุณลุง อันนี้เอาไปไหว้พระใช่ไหม
ครับดอกบัวที่ตอนนั้นที่ถ่ายไปถ่ายตรงนี้ไป
อ๋อที่เราถ่ายไปให้คือเล็กคือตรงนี้
ครับดอกบัวตรงนี้เลยตรงนี้เลยครับ
นะครับตัวนี้อันนี้คือฝักแก่แล้วไอ้ฝักแก่เนี่ยเม็ดเขาก็หล่นลงไปกลายเป็นต้นบัวใหม่ใช่ไหมฮะ
ใช่ครับแล้วก็ไปขึ้นใหม่
อ๋อเราจะต้องไม่ต้องหาพันธุ์มาละเอาตัวนี้เลย
ไม่ต้องครับไปย่ำแล้วเขาก็จะขึ้นเอง
ดูดอกสวยมากอันนี้คือเม็ดอ่อนใช่ไหมคุณลุง
อันนั้นออกเกินไปครับ
อ่อนเกินไปกินไม่ได้แล้วแบบนี้ฮะ
ครับนี่ตรงนี้ครับตรงนี้เลยตรงนี้กำลังเต็มเลยครับ
แต่กินอย่างเดียวนะพี่นุ่นนะ
อันนี้กำลังกินครับ
อันนี้กำลังกินนะครับพี่น้องเกษตรกรนี่ฮะกำลังกินนะครับ
นี่กำลังสมบูรณ์เลย
อ๋อ
นี่
แบบนี้คือกำลังกินครับสมบูรณ์
ครับนี่เป็นฝักกำลัง
คือเราจะดูยังไงว่าตาอ่อนไม่อ่อนหรือแก่ไม่แก่ให้ดูตรงที่ตาใช่ไหม
เนี่ยในตรงนี้เม็ดช่วงเนี้ยถ้าตัดโปนออกมาคือบัวแก่แล้ว
บัวแก่แล้ว
ครับกำลังฟังเนี่ยดอกโน้นกำลังกินนะกำลังกินนี่กำลังอันนี้กำลังกินกันเลยนะ
อ๋อถ้าแบบนั้นกำลังกินนะครับ อ๋อแบบนี้คือกำลังกินนะพี่น้องเกษตรกรครับเห็นไหมฮะ
ครับ นะกำลังกิน
นี่กำลังกินนะอร่อยแบบนี้นะ
ครับ
อันนี้แบบอ่อนนะครับส่วนไอ้แบบนี้นะครับคือแก่แล้วนะครับกินเป็นยานะครับ
ค่อนข้างแก่กินยา
นะครับนะ
ที่ตา
เดี๋ยวบินุจะลองกินให้ดูนะครับ นี่นะครับเม็ดบัวข้างในก็จะเป็นแบบนี้นะครับนะ นี่สำหรับคนที่ไม่เคยกินนะครับนี่ครับ นี่นะฮะเพราะฉะนั้นนะครับก็ กินครับ
อันนี้ค่อนข้างแก่จะออกขมหน่อย
อันเนี้ยไม่ขม
ไม่ขมเนี่ยอันนี้ลองอันนี้
อันนี้ที่คุณลุงบอกขมคือตัวนี้นะครับ ตัวแก่นะครับเดี๋ยวเรามาดูกันนะครับนะ
ลองที่ขมไหม แล้ว
ว่าจะขมอย่างที่คุณลุงบอกไหม
แต่เขาบอกว่ามันไม่ค่อยขมบัวที่เนี่ย
แต่ผมว่าอันนี้หวานคุณลุง หวานมัน นะครับ เดี๋ยวผมแกะให้ ผมจะแกะให้ดูนะครับนะว่าการทานนะครับว่าจะเป็นแบบไหนนะครับสำหรับ บัวนี่อันนี้คุณลุงบอกว่ามันจะขมหน่อยเพราะว่ามันมีไส้แล้วนะครับนะ ฮะเนี่ยฮะเนี่ยฮะแบบนี้นะครับคุณลุงบอกว่ามันมีไส้แล้วนะครับ
ขมไหม
จะขมนิดนึงยังไม่ได้กินคุณลุงเดี๋ยวรอชิมก่อนนะ
ขมไหม ขมหน่อยหน่อย
ไม่นะ
นะ
ไม่นะ พอๆกันกับนี่เลย พอกันหรือว่าผมแกะตรง
เดี๋ยวอันนี้ก็จะแก่กว่าอีนั้นอีกหน่อย
เดี๋ยวผมลองดูตรงกลาง
หลายขนาด
ผมลองดูตรงกลางแล้วกันนะ ลองแกะดูตรงกลางนะครับเอ้ยมนุษย์ละ เอาเม็ดกลางเลยกันเพราะว่ามันจะแก่ไม่กลางแหละเม็ดข้างๆไม่น่าแก่ นี่เอาตรงกลางเลย เนี่ยพอวางไป อันนี้แฟบไปแล้วไม่มีลูก ไม่ติดไม่ติด นี่อันนี้อ่ะอันนี้นะครับคุณลุงบอกว่าอันนี้จะขมนิดนึงนะครับแต่เมื่อกี้ผมชิมมาสองอันไม่ขมเลยนะครับหรือว่าบินุนี่กลายเป็นคนดีจระเข้หรือเปล่าก็ไม่รู้นะ <laughs> อ๋อมันจะเป็นไอ้ดำๆข้างในใช่ป่ะ
ข้างในสีเขียว
ก็เลยกลายเป็นว่าไอ้ตัวข้างในนี่คือตัวที่ทำให้ขม นะ อืม
ขมไปแลมแลม
ใช่ผมลองนี่ผมมาแล่ม
ใช่ใช่ขมไปแลมแลม
อันนี้ผมมาแล่ม
ใช่
ไอ้คันเนี้ยหวานแล้วพอดี
ออกหวานพอดีนั่นแหละ บัวกลางบัวอ่อน
เนี่ยครับพี่น้องเกษตรกรครับ บัวนะนี่ อันนี้เอาไป กินเล่นนะครับไม่ได้ฝากใครนะครับนะ ครับพี่น้องเกษตรกรครับ
ใช่นั่นใช่
นี่ฮะบัวนะครับบัวของคุณลุงเสวกนะครับที่ถ่ายให้เราดูประจำนะครับคุณลุงเสวกเขาเอาไปขายที่ร้านที่ร้านของเราที่ปั๊มเนาะ
ใช่
ที่นั่นประจำนะครับ
วันนี้ไม่ได้เก็บ
วันนี้ไม่ได้เก็บ
วันนี้เวลาไม่พอ
แล้วปกติถ้าเราไม่ไปเก็บไปขายเงี้ยมีออเดอร์
ไปขายตลาด
อ๋อแล้วมีใครโทรมาสั่งไหม
มี
ก็มีลูกค้าขาประจำอีกแล้ว
เขาใช่ใช่แล้วก็คนที่เขาเอาไปขายอีกทีก็โทรมา
ครับผมนะ
นี่เราไม่มีเวลาเก็บให้เขาเพราะว่าหน้าที่มันมีหลายอย่าง เพราะตอนนี้มันมาดังกับมะม่วงเราต้องวิ่งเก็บมะม่วงตลอด
ตอนนี้มั่วเราดัง
ใช่มาดังก็บัวแล้วก็บัวก็เลยเก็บไม่ทัน มะม่วงมันเก็บง่ายกว่าบัว
อ๋อก็คือเมื่อก่อนเนี่ยเราดังเพราะบัวเราก็เลยเก็บบัวขายแต่พอตอนเนี้ยเราดังมะม่วงครับ
อ่า ใช่ ม่วงเราเก็บมะม่วงก่อนบัวปล่อยก่อน
เก็บมะม่วงก่อน นะเนี่ย
แล้วก็ทำทีหลังต้องหมุนหมุนบนไป
เดี๋ยวผมให้บิ๊กแจ๊สมาสมัครงานรับจ้างเป็นคนเก็บบัว
<laughs>
<laughs> ดีไหมคุณลุงให้บิ๊กแจ๊สมาเก็บบัว
เออ โอ้โหจมน้ำแน่เลยมาอย่างเงี้ยรับรองเลยเนี่ย
<laughs> นะ
ลงมันก็ เท้ายกไปขึ้นแล้ว
แล้วปกติคุณลุงให้ยาให้ปุ๋ยเราฉีดยังไงฉีดยายังไง
ใช้เครื่องพ่น
เครื่องพ่น
จ้างเขาฉีด
ยืนอย่างนี้หรือว่า
นะเขาเดินลุยเลย
อ๋อเดินลุยเลย
เดินลุย พอเนี่ยมัน
เนี่ยฮะดู
เวลานั้นน้ำมันจะประมาณแค่นี้ตอนนี้เราปิดน้ำไม่ให้เข้าแล้วเขาต้องการจะย่ำทิ้ง
อ๋อ
พอย่ำทิ้งแล้วมันก็จะขึ้นมาใหม่เป็นลักษณะเนี้ย เนี่ยมันจะลอยใบขึ้นมาแบบเนี้ย
อ๋อลอยไปแบบนี้
แล้วก็เนี่ยก็จะเริ่มฉีดสูตรหนึ่งสูตรสอง
ปีนี้เมื่อกี้ผมได้ยินคุณแม่บอกว่าคุณป้าบอกว่า ไม่มีสลายปกติทุกปีมีสลาย
ไปปีแล้วมันมีเป็นตลาดเพียบไปหมดเลยว่า มันเลยเหมือนกับมันไปแย่งอาหารหมดนะ
ยังอาหารหมดให้อะไรไปกินก็ไม่ได้เนาะ
นั่นแหละแต่ปีนี้มันไม่ขึ้นเองหรือยังไงเพราะว่าน้ำมันท่วม ตอนน้ำท่วมบัวกำลังเต็มฝักเต็มพื้นเลยนะ
ครับผม
มิดไม่เห็นสักฝักเดียว น้ำแค่นี้
โอ้โหนะ
น้ำแค่นี้ที่ตอนที่ท่วมมิดหมดเลยนี่ไม่เห็นเลย
นะครับผม
ท่วมน้ำท่วมปีนี้น้ำท่วม
ปีน้ำท่วมเนาะ
ครับปีนี้
เสียดายนะครับนะแต่ว่าถือว่ายังได้
ไม่ได้ ก็ไป
พอค่าปุ๋ยค่ายาคืนอยู่
มันก็ได้นี้ได้ค่ารุ่นสองก็นี่เดี๋ยวก็ได้รุ่นนี้อีกรุ่นหนึ่ง
นะ
ก็ไปหมดเอา ก่อนปีใหม่ก็จะหมดฤดูของเขาหลังจากปีใหม่แล้วเขาจะไม่มี
รอบ
เม็ดไม่มีเนื้อ
ใคร
มันจะไม่มีรสไม่มีเนื้อไม่มีบัว
เพราะนั้นใครจะกินช่วงปีใหม่ไม่มีกินนะครับผม
ไม่มีครับบัวปีใหม่หลังจากปีใหม่แล้วจะไม่มีบัวขายครับจะหยุดไป4
<laughs> นะ
ปีไอ้4 เดือน
หยุดไปอีก4 เดือนนะครับนะ
4 เดือนแล้วพอหลังจากนั้นเมษาถึงจะเริ่มมี
นะครับ
ถึงจะอยู่พักตัว4 เดือน
ครับผมก็เนี่ยครับนาบัวนะครับซึ่งถ้าพี่น้องเกษตรกรใครไม่เคยเห็นนะครับนะดูภาพบรรยากาศนะครับว่าเกษตรกรทำนาบัวมาเนี่ย มีทั้งบัวเป็นฝักและก็บัวเป็นดอกที่เราเห็นกันนะครับนะ บัวฝักเนี่ยนะครับเราจะได้ทานกันแค่ไม่กี่เดือนนะครับพอถึงช่วงก่อนปีใหม่นะครับ 4 เดือนนะครับ เราหยุดการเก็บผลผลิต 4 เดือนนะครับ เราจะไม่ได้กินฝักบัวกันเลยครับ 4 เดือนนะครับ เพราะฉะนั้นนะครับใครอยากลองชิมนะครับ อย่าลืมมาที่สิงห์บุรีนะครับนะมาถามหาคุณลุงเสวกได้นะครับ เพราะฉะนั้นนะครับ ใครผ่านไปผ่านมาขับรถผ่านไปมาเจอร้านคุณลุงเสวกอยู่ข้างทางแน่นอนนะครับที่ คุณลุง
ปั๊มบางจากทางเข้าวัดโย
นะครับ ใครจะมาไหว้พระที่วัดเกศชโยนะครับนะ ก็นะครับอย่าลืมแวะนะครับ มาซื้อมาอุดหนุนคุณลุงเสวกที่ปั๊มบางจากก่อนเข้ามาเนาะนะครับนี่ฮะคุณลุงพอแล้วมั้งครับ
เดี๋ยวก่อนนี้ เดี๋ยวไปแต่ข้าวแกงกัน
<laughs>
เดี๋ยวไปฝากพี่แจ๊ดด้วย
เอาไปชาวป่าไปยัดด้วยใช่ไหมฮะ
เดี๋ยวฝากพี่แจ๊ดด้วย
พี่แจ๊คกินเป็นหรือเปล่าครับ ถ้ากินไม่เป็นก็ไม่ต้องกินนะจ๊ะ ครับผมนะแน่นอนครับผมว่า หลังจากที่คุณลุงได้ใช้ผลิตภัณฑ์ก็คือตัวนี้ชุดนี้เลยนะคุณลุง
ครับชุดนี้แล้วครับ
ชุดนี้เลยนะมีนาลายพิมพ์ดินสูตร1 2สูตร3นะครับนะ
ชุดสอง ชุดสี่ไม่ได้ใช้
สูตร4ไม่ได้ใช้สำหรับนาบัวนะครับ คุณลุงก็ วิธีใช้ใช้ไงคุณลุงแนะนำหน่อยฮะเอาตัวไหนก่อน
ใช้ตัวสูตรหนึ่ง
สูตร1ครับผม
สูตรสองผสมกันก่อน
1 2ผสมกันฉีดทางใบนะครับ
แล้วฉีดทางใบก่อน
ครับผมถ้าย่ำก็ใช้สูตรนาลายพิดินฉีดนะ
ลายที่ดินเดี๋ยวจะเริ่มทำ
พอออกดอกแล้ว
ตอนหลัง เอาดอกแล้วเอาสูตรสามบวกเข้าไปด้วย
1 2 3เข้าไปด้วยนะครับฉีดพ่นไปนะ
ก็แล้ว แล้วพอหลังจากนั้นพอนั่นก็ฉีด1 2 3ยาวตลอด
นะเพราะฉะนั้นเราก็จะได้เห็นผล
17 วันฉีดครั้งหนึ่ง
7 วัน7 วันฉีดครั้งหนึ่งนะครับนะทุก7 วัน 10 วันได้เลยเนาะ
นั่นน่ะบางครั้งก็ถึง15 วันถ้ามีเวลา
นะ แล้วเนี่ยคุณลุง แล้วถามจริงอ่ะผมเห็นทุ่งนาอย่างเงี้ยมีใครเขาเดินมานานแล้วเขามาเจอเขาถามคุณลุงไหมว่าคุณลุงใช้อะไรมันงามจังมันดกจังเนี่ย
ก็บอกเขานั่นแหละเขาบางว่าบางคนเขายังไม่เชื่อเขายังไม่เคยทดลองอ่ะ
อ๋อต้อง
ก็นี่เดี๋ยวจะ ให้พี่เนี่ยเขาก็ทดลองเพราะว่าเป็นพี่เมีย
อ๋อ อ๋อนะโอเค
เพราะว่าตอนนี้เขากำลังดูอยู่เขากำลังสนใจอยู่เขาก็จะเอามาทดลองไอ้สั่งที่ต่อสั่งอ่ะ
ครับผมนะ
เขาจะทดลองก่อนเพราะว่านั่นแหละต้องให้เขาทดลองเพราะว่าเขาไม่ลองเขาก็ไม่รู้อ่ะ
ใช่ถูกต้องครับผม
ต้องให้เขาลองก่อน
นะแล้วพอเราได้เห็นผลผลิตที่ดีแล้วนะครับคนอื่นเขาเริ่มสนใจแล้ว
อันนี้เพราะอย่างนาบัวเนี่ยไม่มีใครทำตามหรอกเพราะว่าไม่มีใครเขาทำกัน
นะ
มีผมคนเดียวทำ ผมทำมาตก20 ปีนั้นทำบัวมาเนี่ย
ครับผม
เลี้ยงลูก มาตลอดเนี่ยตอนเลี้ยงหลานต่อเลยเนี่ย
นะ <laughs> ทำนาบัวเลี้ยงลูกเลี้ยงหลานนั้น
ครับน้ำบัว
นะ
คือหมดบัวก็ได้มะม่วงหมดมะม่วงก็ได้บัวก็วนกันอยู่เงี้ยอยู่เงี้ยตั้ง20
นะ
ปี
ครับเพราะฉะนั้นซื้อชุดนี้คุ้มเลยครับได้ทั้งมะม่วงได้ทั้งบัว
ครับ
นะชุดเดียวกันหมดเลยนะครับ
ได้ชุดเดียวกันหมดเลยสั่งได้ตัวเดียวกันหมดเลย
นะฮะเพราะฉะนั้นนะครับดังสโลแกนของเราที่บอกว่าธรณีสยามใช้ง่ายใช้ดีเห็นผลจริง
ใช้ง่ายใช้ดีเห็น จริง